เออผมผมไม่เคยพูดว่าผมอยากทำประกันชีวิต
อืม อืม
เนี่ย
ชมพูสีนี้มาตอนตรงไหนคะตั้งแต่ยุคนั้นเลยเหรอคะ
นั่นแหละมาจากมาจากยุคของผมตอนปีสองพันสี่
อ๋อ
กรรมการเนี่ยมองหน้ากันหมดนะผมนั่งเล่าแล้วก็คงมองด้วยเหมือนกับว่ามันคงไม่มีอะไรที่แย่ไปกว่านี้
วันนี้นะคะบอกบุณย์กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่เมืองไทยประกันชีวิตนะคะ เราจะมาเจอกับคุณสาระ ล่ำซำนะคะ นอกจากจะเป็นผู้บริหารที่บริหารองค์กรที่ยิ่งใหญ่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นทายาทรุ่นที่ ห้า ยังเป็น CEO ที่มีไลฟ์สไตล์ที่แบบเท่มากวันนี้นะคะ คิดว่าผู้ชมจะได้ประโยชน์จากการดูเทปนี้แน่นอนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไปพบกับคุณป้องข้างบนเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณคุณสาระ ล่ำซำนะคะ วันนี้บุ๋มขออนุญาตเรียกว่าคุณป้องแล้วกันนะคะเราคุยนอกกล้องไปเยอะแล้วมากๆอะค่ะก็อยากถามคำถามแรกกับคุณป้องก่อนเลยว่า
ยินดีครับ ยินดีครับคุณบุ๋มครับครับ
ธุรกิจประกันภัยเป็นยังไงบ้างคะประกันชีวิตเป็นยังไงบ้าง
จริงๆประกันภัยถูกแล้วคุณบุ๋มคนไทยมักจะเข้าใจผิดว่าประกันภัยคือประกันวินาศภัยจริงๆคำว่าประกันภัยเนี่ยคือทั้งชีวิตและวินาศภัยตลาดประกันชีวิตเนี่ยจริงๆปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ดีกว่าที่ผ่านมานะครับโตอยู่ประมาณสัก
อ่าอ่า อืม ค่ะ
สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ
โควิดเนี่ยจริงๆถ้าถามถามตรงๆนะฮะกับประกันชีวิตเนี่ยสิ่งที่แรงคือโควิดแต่สิ่งที่หายไปคือ
น้อยลง
simple disease หรือแม้แต่การผ่าตัดเบาๆเนี่ย
ค่ะอ่า
delay หมดเพราะคนไม่กล้าไปโรงพยาบาล
คนไม่ไปเลยจริงๆตอนนั้นคุณป้องคิดไหมคะว่าแบบเฮ้ยโควิดมันจะบานปลายขนาดนี้
ไม่เคยคิดว่าจะได้มีโอกาสเจอกับ pandemic
อืม
หรือไอ้ตัว โรคระบาดขนาดนี้
ตัวดีใช่
มีบริษัทรีเอาเสนอเบี้ยมาแต่มันแพงมาก
ค่ะ
นะผลสุดท้ายก็ไม่ได้ ไม่ได้ซื้อนะฮะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับออพอตอนที่เราเริ่มทำเริ่มโดนขึ้นมาเนี่ยเราไม่ต้องเขียนกรมธรรม์ใหม่นะเพราะว่าคนที่ซื้อ
อืม อืม
ประกันสุขภาพผ่านบริษัทประกันชีวิตมันเป็น clause ที่ open ไว้อยู่แล้วว่าโรคอุบัติใหม่
อืม
รับแต่พอเห็นมาจริงๆปีหกสามยังใจแบบโอ้ไม่รู้สึกรู้สึกว่าเบาๆ
อ่าใช่ใช่ใช่
หกสี่นี่ระเบิดเลยพอระเบิดมาเนี่ยตกใจจริงๆก็คือดูกันเป็นแบบ
สุด
วันต่อวันเลยครับ
คือบุ๋มก็ตามอ่านประวัติคุณป้องมานะคะเท่ากับปีนี้บริหารที่นี่ as CEO สิบเจ็ดหรือสิบหก
สิบ โอ้ยผมแบบสิบจะปีนี้สิบเก้านะปีหน้าจะยี่สิบ
<laughs> เพราะว่าแบบจำได้อ่านประวัติก็คือว่ามาเป็น
ไม่
CEO ตอนอายุสามสิบห้าตอนนี้ห้าสิบสามอะไรอะไรคุณป้องคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ผ่านทุกวิกฤต
ผม
ไปได้อะค่ะ
คือสติกับตัวเราเนี่ยนะฮะแต่สติคนเดียวเอาไม่อยู่นะ
ค่ะ ใจ
มองให้แย่ที่สุดใน scenario ไหนบ้าง
อืมอืม
แล้วจะได้รู้ว่าการที่จะต้อง handle คืออะไรบ้าง
อืม
หลังจากนั้นต้องคุยกันเป็นทีมนะครับ
อืมอืม
ว่าถ้าเกิดมาเป็นอย่างนี้ใครบ้างเกี่ยวข้องยังไงวิธีการต้อง handle ยังไงวันที่ก้าวข้ามได้เนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยนะมันเป็น
มันแบบ
good experience มากเลยนะคุณบุ๋มสำหรับทุกพวกเราทุกคนเลยทำให้เรารู้สึกว่าเออจิตใจเราเป็นยังไงวิธีการ
ฟินนะ มากอืม
handle เราเอาไปใช้ในอนาคตได้ยังไง
อืม
แต่ก็ภาวนานะว่าครั้งเดียวครั้งเดียวพอแล้ว
อย่ามาอีก <laughs> คุณป้องเป็น leader ประเภทที่กล้าแสดงความ อ่อนแอกับความกลัวให้ลูกน้องไหมหรือว่าไม่ฉันเก็บมันไว้ข้างใน
ผมผมพูดแบบตรงๆนะในในมุมหนึ่งเนี่ยคือ จิตใจมันดาวมากในวันนั้น แต่มันไม่มีวันที่จะไปโชว์ให้กับทีมงานได้ บางทีเนี่ยเราท้อได้นะคุณบุ๋ม แต่อย่า give up
เข้าใจอืม
เมื่อเราอยู่ในหมวกของเราเนี่ย never show ในสิ่งเหล่านี้อย่าโชว์ แล้วจริงๆมันมีวันที่แย่แล้วมันก็จะมีวันที่มันดีมันไม่แย่ตลอดหรอก
ดี คุณป้องเคยพูดกับสัมภาษณ์ครั้งหนึ่งว่าชีวิตคนเรามีวันที่ดีและไม่ดีเสมอ แต่ การออกกำลังกาย มันมา enhance ที่ทำให้เรา
มันเหมือนดึงเราออก
แข็งแกร่งขึ้น
บางทีเราอยู่กับอย่างนี้อย่างนี้อยู่ตลอดเวลาเนี่ย บางทีเบรกนิดนึงก็ได้การออกกำลังกายไปผมรู้เนี่ยผมชอบขี่มอเตอร์ไซค์ไงใช่ไหมฮะอย่างน้อยมันมีเวลาช่วงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งก็ยังดีหรือสามสิบนาทีอย่างเงี้ยโอ้มันได้
<laughs> ค่ะ อันนี้ใส่หมวกกันน็อกใช่ไหม
ไอ้ไอ้ไอ้ลมตีหน้าไม่พอได้ได้ได้กินแมลงไปด้วยแมลงเข้าปากด้วยอันนี้ใช้ได้เลยนะคุณบุ๋มแต่แต่นั่นคือนั่นความเป็นจริงเนี่ยนั่นคือแฟกต์มันคืออิสระบางช่วงของความรู้สึกเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม อืมอืม
บางทีมันก็ทำให้ลืม
อืมใช่
บางเรื่องแล้วก็กลับมามันก็ดูเหมือนว่า
อืม
จะมีพลังไม่รู้หรือเปล่าอ่ะแต่มันก็ทำให้เราอย่างน้อยมันเดินไปได้ต่อ
อืม เมื่อกี้บุ๋มบุ๋มมาที่ตึกเนี่ยคุณป้องบุ๋มบุ๋มก็เห็นนะคะว่าแบบอุ้ยตอนนี้แบบมันมีจ้างพรีเซนเตอร์ พี พี บิวกินนะคะก็เป็นกลยุทธ์อันหนึ่งด้วยหรือเปล่าคะที่ เราพยายามจะ entry เข้าไปในแบบกลุ่มคนรุ่นใหม่ new gen มองยังไงคะ
อันนี้ต้องให้เครดิตทีมในความเป็นจริงเนี่ยพอเราเล่นกับคน gen ใหม่เนี่ยเอาแบบตรงๆเลยผมเนี่ยนะ Gen X
ขายง่ายขึ้นเยอะ
ผม Gen X คุณบุ๋มลองนึกภาพดิ
ค่ะ
ผมไม่มีวันที่จะเดาออกว่า gen ใหม่ผมเป็นยังไงเราก็มีทีมเข้ามาเยอะนะคุณบุ๋มแล้วเป็นทีมที่มาจากทั้ง Gen Y แล้วก็ Gen ใหม่
อืม
ซึ่งบางเรื่องเนี่ยเราไม่เคยคิดเลยว่าจะใช่
อืม
อย่าง พี พี Bilkin เนี่ยจริงๆบังเอิญว่าแบบใช่เลยคือคือใช่จริงๆแล้วเป็นอะไรที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะ
อืมอืม
break through ได้
อืมใช่
กับคน Gen ใหม่
กับประกันที่มาเล่นแบบไลฟ์สไตล์สนุกสนาน
ในเรื่องของประกันที่มันแบบ
enjoy ขนาดนี้เออ
ยอดจะไกลเลยอะ
ค่ะเออ
กับคน gen เราเนี่ยไม่ใช่คุณบุ๋มไม่ใช่ gen ผม
ก็ใกล้ๆอ่ะ <laughs> ใกล้ๆกันอยู่
นะฮะผมนี่น่าจะมากกว่าคุณบุ๋มเยอะนะแต่ว่าลองนึกภาพว่ามันไม่ใช่อะมันยังขนาดเรารู้สึกว่าจริงๆเป็นเรื่องสำคัญมากกว่าจะรู้ก็อายุผ่านมาเยอะแล้ว
หย่อน อืม คือสมัยก่อนนะเรารู้สึกว่า insurance มันเป็นเรื่องสิ้นเปลืองแต่พอมามองอีกทีหนึ่งโหผมมองกลับไปนะ
จริง พูดถูก
อยากจะบอกลูกเลยนะว่าแบบ วันที่ you เก็บตังค์ได้ you ซื้อไว้เลยประกันชีวิตด้วยนะคะไม่ใช่ประกันสุขภาพนะ
คุณบุ๋มคุณบุ๋มพูดพูดถูกคุณบุ๋มมีครอบครัว
ใช่อืม
automatic เลยคุณบุ๋มจะรู้ทันทีเลยว่ามันใช่แล้วคุณบุ๋มพูดถูกว่าให้เราไปบอกคนในที่เขายังไม่ได้มีประสบการณ์ในเรื่องของชีวิตอย่างนี้เนี่ยเขาก็ยังไม่
ใช่ อืม
convince แต่สิ่งที่น่าเสียดายเหมือนผมกับคุณบุ๋มถ้าผมเข้าใจวันนั้นนะผมจะซื้อวันนั้นเพราะอะไรวะเพราะเบี้ยประกันชีวิตเข้าอายุไหนคืออายุนั้นตลอดตลอดทางเลย
ใช่ ถูกต้องใช่ ใช่มันแบบมันมีไว้ตอนที่แบบ ฉันไม่ได้อยากทำธุรกิจนี้หรอกฉันอยากทำอย่างอื่นแต่ด้วยความที่ฉันล่ำซำ ฉันเลยต้องทำสิ่งนี้
เออผมผมไม่เคยพูดว่าผมอยากทำประกันชีวิต
อืม อืม
ในยุคผมเนี่ยถ้าให้เลือกได้คงไม่เลือกประกันชีวิตถ้าคนที่จะเลือกเขาก็จะไปในเรื่องของเป็นสถาบันการเงินแต่สำหรับผมเนี่ยผมเกิดมาคุณพ่อผม ดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการผู้จัดการของประกันชีวิตนะฮะแล้วก็ผ่านมา generation คุณอาผมเพราะฉะนั้นผมถูกไปไหนกับคุณพ่อคุณแม่ หรือพวกพี่สาวผมสองคนเนี่ยอยู่ตลอดเวลาบางทีท่านไปเจอไปในต่างจังหวัดเจอกับตัวแทนอะไรพวกนี้ผมมีความรู้สึกว่ามันซึมซึมเข้าไปซึมเข้าไป
ค่ะ อืม
แล้วผมต้องบอกจริงว่าโชคดี ไม่ค่อยมีคนอายุน้อยในยุคผมเนี่ยเข้ามาทำธุรกิจประกันชีวิตทำให้พอผมเข้ามาเนี่ยก็เลยได้เรียนรัดเยอะ
ถูกต้องใช่ ค่ะ
เรียนจากคนที่มีประสบการณ์ในองค์กร แล้วพอผมได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับสมาคมประกันชีวิตไทยเนี่ยผมก็ได้เรียนจากคู่แข่งเนี่ยที่เป็นผู้ใหญ่ที่ผมให้ความเคารพหลาย
อืม ค่ะ
ๆ ท่านเนี่ยนะฮะท่านสอนผมเพราะว่าท่านมองว่าผมเป็นเด็ก คือเวลาพูดถึง Family Business เนี่ยมันจะมีประเด็นบางทีว่าโอ๊ยแบบตัวเองอยากจะทำแต่ไปติดว่าคุณพ่อคุณแม่ยังรันอยู่ด้วย
ค่ะ
อาจจะเกรงใจกันไปเกรงใจกันมา ผมโชคดีนิดนึงคุณบุ๋มที่ที่ว่าคุณพ่อผมเนี่ยเวลาตอนที่ให้ผมเข้ามาทำเนี่ยนะฮะท่านก็เหมือนกับว่าติดภารกิจด้านอื่น
อ่า
เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ผมสามารถที่จะลองทำอะไรได้เต็มที่ คุณอาผมซึ่งท่านก็ดูเหมือนจะว่าโฟกัสทางด้านของคน เป็นคนที่เก่งเรื่องคน
ค่ะอืม
นะเลยทำให้ผมทำเรื่องของเทคนิค
ตรงนั้นนะคะคุณป้องทำอะไรคะที่ที่ที่บอกว่าเป็นความแตกต่างจริงๆกว่าคุณบุ๋ม
เปลี่ยน image ก่อนอันที่หนึ่งคืออยากจะเป็นอะไรที่เปลี่ยนสีด้วยนะขอประทานโทษ
อ่า
ส่วนใหญ่ประกันชีวิตจะเป็นเรื่องความมั่นคงใช่ไหมฟ้าน้ำเงินเข้มแล้วก็มีแดงอะไรพวกนี้
ชมพูสีนี้มาตอนตรงไหนคะตั้งแต่ยุคนั้นเลยเหรอคะ
นั่นแหละ มาจากมาจากยุคของผมตอนปีสองพันสี่
อ๋อ
ที่ผมขึ้นเป็นกรรมการผู้จัดการเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็
ตอนนั้น Family งงไหมคะว่าแบบเฮ้ยทำไมเอาสีนี้มันมาจากไหนวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
Family ไม่งงกรรมการมองหน้าแบบสีมาจากพระอาทิตย์ตอนเช้า Morning Sunshine
อ๋อ
นะฮะทุกวันคือวันใหม่ Never give up เพราะว่า Market Share เล็กเหลือเกิน
อ๋อ อ่า
กรรมการเนี่ยมองหน้ากันหมดนะผมนั่งเล่าแล้วก็คงมองด้วยเหมือนกับว่ามันคงไม่มีอะไรที่แย่ไปกว่านี้แล้ว
โอ้จริงเหรอ
จริงๆจริงๆ
แต่ผมว่าภาพที่คุณป้องทำสำเร็จมากๆนะคะก็คือเปลี่ยนภาพจากประกันที่มันจริงจังอะกลายเป็นแบบว่าดูเป็นไลฟ์สไตล์มากขึ้นดูเป็นแบรนด์อารมณ์ดีอะค่ะ
คือเราพยายามทำอย่างนั้นนะคุณบุ๋มพอกลางปีเนี่ยเราตั้งไอ้ตัวอันหนึ่งคือ
อารมณ์ดี
Smile Club หลังจากที่เราเราเริ่มจับ
อ่า
partner ได้เช่นห้าง เช่น Entertainment อะไรพวกนี้นะฮะจำได้ว่าได้รับความกรุณาจากคุณบอยถกลเกียรติเนี่ย
ค่ะอ่า
เมืองไทยรัชดาลัยเนี่ยนะฮะที่ท่านอนุญาตให้บอกว่าเอาชื่อเมืองไทยไปแปะได้นะนั่นคือบอกว่าไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของช่องทางตัวแทนซึ่งเป็นหลักอยู่แล้ว
อ่า ไปใช้เลยอ่า อืม
เราควรจะมีช่องทางนายหน้าช่องทางนายหน้าธนาคารและช่องทางที่เป็นเรื่องของการขายผ่านโทรศัพท์
อ๋อ Direct sale
หรือแม้แต่ดิจิทัล
Direct อ่า โอเค
direct sales เนี่ยนะฮะเราไม่ควรจะเล่นแค่กลุ่มที่มีส่วนเกินของรายได้อย่างเดียวเท่ากับว่าเราต้องทำแบบประกันให้หลากหลายมากขึ้น
อ่าค่ะ เข้าใจ อ่าอะไรคือจุดแข็งของเมืองไทยประกันชีวิต
ความเป็น conservative กับความ dynamic มันอยู่ในตัวของเมืองไทยประกันชีวิต ที่เราอยากจะสร้างนวัตกรรม หรือพยายามที่จะจับตัว dynamic trend ที่มีความหมายนะครับเราก็ยังมีหลักของความเป็นอนุรักษ์นิยมในในมุมหนึ่งมันไปกันได้นะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ก็คือว่าเราก็ต้อง conservative ด้วยว่ามันใช่ไหม ไม่ใช่ว่าใช่เทรนด์อย่างนี้ แล้วก็ออกมาเราเร็วมากเลยออกมาเร็วมาก แต่ผลสุดท้ายปรากฏว่าผิดไปหมด
อื
สร้างปัญหาอย่างมหาศาลกับผลกำไรหรือสร้างปัญหากับในเชิงของ image หรืออะไรก็ตาม
Stakeholder เลย
เวลาเรามองความท้าทายเนี่ยบางทีเรามักจะมองว่ามันแย่ แต่ว่าถ้าเรามองให้มันเป็นบวกเนี่ยว่าถ้าเราก้าวข้ามได้เนี่ยมันคือโอกาสเลย
อืม
หรือมองในอีกมุมหนึ่งมันแค่พลิกมุม ผมว่า
อืมอืม
นี่คือ ดี เอ็น เอ ของคนเมืองไทยที่เริ่มจะรับกับคำว่าท้าทายได้
ถามคุณป้องคำถามนี้ค่ะว่าคำว่าประกันในยุคปัจจุบันที่แบบคนกลัวมากกับทุกวันนี้คุณป้องมันมีมิติที่ต่างไปจากเดิมยังไงบ้างคะ
อ่ะ ผมผมว่าเราเอาความต้องการของเราเป็นที่ตั้งก่อนในหลักของประกัน
ค่ะ
จริงๆประกันเป็นเรื่องของการที่ใช้ทดแทนในมุมของตัว ถ้าวันหนึ่งเราไม่อยู่แล้วเนี่ยนะฮะครอบครัวเราเนี่ยมีเงินก้อน ที่ใหญ่พอสมควรที่ทำให้เขาเนี่ยไปต่อได้จนถึงจุดที่เขายืนได้
เข้าใจ
อันที่สองไม่อยากเป็นภาระกับใครโดยที่
อ่า
ต้องบอกเลยว่าประกันต้องไม่เอามาเป็นภาระกับตัวเราด้วยนะ
อ่า
ถ้าถ้าเข้าใจอย่างนี้ได้เนี่ยนะครับ ทุกคนมีศักดิ์ศรีของความเป็นตัวตนของเราเองครับ
โอเคค่ะช่วงคัมภีร์บอกบุณย์นะคะอยากให้คุณป้องแชร์ว่าการที่เป็น ซี อี โอ มาเกือบ ยี่สิบ ปีใช่ไหมคะ
<laughs> ห้ามประจาน
<laughs> มาจารนะคะอยากให้คุณป้องแชร์ค่ะสามสิ่งที่คิดว่าใช้ไม่ได้แล้วในปัจจุบัน
ผมว่าไอ้หลักการเป็น ซี อี โอ เนี่ย
อืม
แล้วคิดว่าตัวเองรู้ทุกอย่าง สั่งการทุกอย่างเนี่ย สั่งการใช่ แต่ว่าในการสั่งการเนี่ยผมว่ามันต้องมีที่มาของข้อมูล
อืมผมเรียกว่า two way communication ได้ไหมคะ
มันคือ two way communication เลยครับคุณบุ๋ม
เออ
จริงๆแล้วเนี่ย เรื่องนี้เนี่ยเป็นเป็นอะไรที่สำคัญโดยเฉพาะโลกวันนี้นะครับ
อืม
ที่ทุกอย่างมัน dynamic มาก generation ที่เปลี่ยนแปลงไปเทคโนโลยีที่เราอาจจะไม่มีความเข้าใจเลย เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยยิ่งต้องปรับ mindset ของตัวเราเอง อะไรที่เราไม่รู้เราก็เรียนได้
อืม
ในเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นมันถึงจะเกิดได้เรียนจากคนที่อาจจะมีประสบการณ์ถึงแม้เขาจะอายุน้อยกว่าเรา
อืมอืม อืม
ข้อสองผมว่าการที่เราจะ ทำอะไรลงทุนทำอะไรเนี่ยอย่าปล่อยให้มันเป็นไปตามกระแสของแฟชั่น
อืม
มันต้องมีสติและต้องมีการประเมินโดยหลักการนะฮะเราเรียนกันมาเนี่ยต้องใช้ให้เป็นนะ
อืม อืมอืม
ในการประเมินที่ใช่อะไรพวกนี้แน่นอนมันมี time to market ด้วยนะไม่ใช่แบบโอ้โหประเมินนานมากเลยก็หมดหมดหมดโอกาสไปเลยก็ไม่ใช่
อ่าประเมินหนึ่งปี <laughs> ค่ะอืม
นะแต่ว่าทุกอย่างมันต้องจบที่ว่าแล้วเราได้อะไรกลับมา และการได้อะไรกลับมาเนี่ยไม่ใช่ว่ารอเป็นปีนะ
อืม
มีการวัดผลอย่างต่อเนื่องอย่างต่อเนื่อง
เข้าใจ ข้อสามอะค่ะคุณป้อง
One man show จะไม่มีวัน
อ่า
work อย่างเดียว
อืม
ต้องยอมรับว่าความเป็นเรื่องของทีมเวิร์กการที่ให้องค์ความรู้ให้เข้าใจด้วยกันว่าเราจะไปยังไงนะฮะเป้าหมายเราคืออะไรเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าเป็น
อืม
one man หรือ one lady show เนี่ยไม่ใช่นะครับ แม้แต่วิสัยทัศน์
เข้าใจ
ในขณะเดียวกันแถมให้ หอคอยก็ไม่ work นะครับ
อ่าเรื่องนี้ดีนะคะ
เป็นผู้เป็นซี อี โอ ที่นั่งอยู่บนหอคอยชี้นิ้วสั่งไม่ work กับโลกวันนี้นะครับ เพราะว่าต้องลงมาเท้าเหยียบดินด้วยกันเหมือนกันและลุยด้วยกันได้นะครับ
อืม อืม วันนี้ขอบคุณคุณป้องมากๆนะคะสำหรับคัมภีร์บอกบุณย์เป็นเกียรติมากๆที่ได้เจอกันนะคะ
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็จริงๆแอบตาม TikTok คุณป้องนะคะจริงๆอยากจะขอเพลงใจสั่งมาสักที <laughs> ขอบคุณคุณป้องสำหรับวันนี้มากค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากครับ
ก็วันนี้นะคะมีโอกาสดีมากที่มีโอกาสได้คุยกับคุณป้องนะคะ สาระ ล่ำซำคือสิ่งที่เรียนรู้ได้เนอะจากการที่คุณป้องมาพูดคุยในรายการบอกบุญวันนี้ค่ะ คุณป้องพูดเรื่องของการที่จะเป็น leader ที่ดีอะค่ะ ไม่ใช่คนเดียวเสมอเนอะแกจะพูดย้ำมากๆเลยว่าการที่มีทีมที่ดีอะสามารถทำให้สร้างองค์กรไปถึงเป้าหมายได้เนาะอีกเรื่องหนึ่งที่บุ๋มค่อนข้างสนใจมากๆเลยก็คือการที่มีโอกาสได้เป็นเบอร์หนึ่งอะค่ะตั้งแต่อายุยังไม่มากมี learning หลายอันที่คิดว่าตัวเองเอาไปปรับใช้กับตัวเองได้ แล้วก็เชื่อว่าคนดูอะค่ะทุกคนก็คงจะได้ learning จากวันนี้ที่คุณป้องสาระ ล่ำซำแชร์ไว้อะค่ะค่ะและท้ายสุดวันนี้นะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ รายการบอกบุญได้ทุกช่องทางของ Brand Buffet นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดทุกอย่างเลยค่ะ เพื่อจะได้รู้ว่าเรามีแขกรับเชิญคนใหม่มาเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็ท้ายสุดนะคะ อยากให้บุ๋มนะคะ ไปพูดคุยกับใครเพื่อมาบอกบุญนะคะ ก็ inbox เข้ามาได้นะคะอีฉันจะรออ่าน